ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปเล่นเกมเกม Crown City นะครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ นี่ฮะ ซี อาร์ อย่างเอ๋อไปลุยกันเลยครับ
นี่ฉันเป็นกวางดอย กวางตุ้ง กวางตุ้ง
นะฮะ กวางตุ้งนะ ผมติดอันดับท็อปสามแล้วนะครับ จังหวะนี้นะครับ ผมเจอคนครับ กินครับผม ผมต้องกินมันให้ได้ครับเพื่อให้ได้เป็นสิบนะครับ โลกลับมาดิไอ้ไอ้แก ไอ้แกกลับมา กลับมาฉันกินดูดิ โอเคครับผม เขาแตกไปแล้วนะครับผม
จังหวะนี้นะครับผมไอ้คุณกวางคุณกวางเจอคุณอะไรก็ไม่รู้ครับ แตกนะครับผมตอนนี้นะครับผมเป็นอันดับหนึ่งนะครับ คือการพากย์ที่เลที่สุดครับผม และจังหวะนี้นะครับผมไปหาพวกเขานะครับพวกเขาก็เป็นใครก็ไม่รู้ครับผมยังไม่รู้จักชื่อ
โอ้ยลิ้นพัน กินแล้วครับกินแล้วครับจังหวะนี้นะครับผมกินคนไปแล้วครับผม กวางบ้าแล้วครับ กินคนเป็นนะฮะตอนนี้ผมหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ กวางคนเลว ไปไล่กินคน
เอ้ยอีกคนสุดท้ายคนสุดท้ายจะต้องฆ่าแกให้ได้จะต้องฆ่าแก กลับมาดิกลับ
เออแตกนะครับ
เจออีกคนหนึ่งแล้วไปรอด เป็นไงล่ะ ฉันบอกแล้ว ฉันจะเป็น King of King of อะไรล่ะเพื่อน King of อะไรก็ได้ล่ะสิแหละ ฉันขี้เกียจพูดอะ
โอเคแล้วก็เข้าไปเล่นกันต่อ
เจอคนละเพื่อนบอกเลยว้าวเลยกับกับเลยยังเลยเลยยังเลย นี่นายกินคนเป็นด้วยเหรอจอร์ด ใช่จอร์ดี้ฉันกินเป็ด
เอ้ยแตกแตกห้าร้อย อีกสิบสองวิสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามคือผมขี้เกียจไปละ
โอเคเพื่อนเรามาวิ่งเล่นกันตรงนี้ดีกว่า <laughs> ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วเย้
อะไรเนี่ย extra time อีหยังวะ นี่หกร้อยห้านะครับ เป็นไง เป็นไง เราจะมาเล่นกันสามตานะ ไปไอ้เจ้ายุงบ้า ตบยุงตายเลย
ผมก็ชาโทเบงนะครับ นี่ เดี๋ยวเราเปลี่ยน skin ดีกว่า
เอาตัวไหนดี เอาเพนกวินสุด เออแล้วกัน
ไปเลยครับผมเพื่อนเพื่อนทุกทุกท่านนะครับ อ่าบัดดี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 บายฉันกินเดี๋ยวดิ ไม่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 
โอ้ยโอ้โอ้โอ้มันติด มันติด มันติด
นี่แตก ไปฉันกินเดี๋ยวนี้ มาดิ ไม่ได้อย่ากินจัดเออจะเพิ่งเกิดไปอยากกินจัดอย่า แกอยากกินจะกินจัดเลยนะเออ
แล้วก็แตกที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมเป็นคิงแล้วกินใครก็ได้ ไปลุยกันตรงทางฝั่ง ที่ผมกำลังไปเลย ทางฝั่งรัฐฟอร์มิวดา พูดผิดมั้ง โอเค ไปกันเลยครับ มีคนนำแล้ว ผมต้องเปลี่ยนไปเป็นอ้อไม่นะ
ไม่ประชาชน ประชาชนเพนกวินของเรา ไม่นะ ประชาชนเพนกวิน พอใจแล้ว ไม่นะ มานี่มานี่ไอประชาชนไอประชาชนส้ม ประชาชนส้ม มานี่ไอประชาชนส้ม ฉันไม่อยากมีส้ม ฉันไม่ชอบกินส้ม ฉันจะฆ่าแกไอ้ส้ม อย่าล้างเผาพอฉันเลยบ้าฉันเพิ่งเกิดบ้าแย่ แต่ไม่ใช่ไอ้ส้ม นี่ เอา มันหายไปไหนกันหมดแล้ว โอ้ยมันอยู่ตรงนี้นี่เองไอ้โจรมาดิจับมา อ่าฉันไม่ ฉันไม่กลับมาหรอก เอ้ยบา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 ยอย่าอย่าอย่า บอกว่าอย่าไง ฉันโอเคแล้วว่าอย่าอย่าโอ้ยโอ้ยค้างค้างค้าง โอ้ยกลับมานี่นะไอ้โจรฉันจะจับแกเข้าคุกถ้าแกไม่ยอมมอบตัวไม่แก เย่ได้ตำรวจแล้ว กว่าจะได้ตำรวจเด้กินไอ้ฟ้าเลยไอ้ฟ้าแตก ไอ้ฟ้าแตก ตอนนี้ผมก็สามร้อยแล้ว extra time เย้ อาโฆษณาไม่เอา ตอนนี้นะครับก็กลับเข้ามาในลาวแล้วครับ มันได้ โอเคครับ แล้วก็มาต่อกันที่ extra time นะครับ เพราะว่าตะกี้มันไม่ทันครับผม อัด คือผมปิดไปเองแหละครับ มือโดน นั่นแหละ ไอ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 ม่วงไอม่วงมะม่วงมะม่วง ฉันจะกินแกมะม่วงฉันชอบมะม่วง ไม่นะอยากกินฉัน ฉันไม่ชอบมะม่วง แต่ฉันเป็นสีม่วง ไม่รู้ทำไม อ๋อ เอ้ย stop เอ้ยเฮ้ยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยค้างเลยเจ็ดร้อยปุ๊บค้างเลย โอ้โห โอ้ not now
โอเคก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าไม่ครบสามตาก็ขออภัยเพราะผมลืมนับนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย จุ๊บ